สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีมีคำถามค่ะ
ค่ะ
อยากทราบประโยชน์ของการลดมานะตัวตนค่ะ
ค่ะ โห คำถามนี้ ดีจัง เพราะว่า เอ่อการลดมานะตัวตนเนี่ยค่ะ มานะเนี่ยมันมีอยู่สองระดับนะคะ ระดับแรกคือระดับผืนนา ระดับผืนนาก็คือ เอ่อยังมีการพยาบาทนะคะ ตัวมานะอีกตัวหนึ่งคือระดับมโนคือระดับความคิดนะนะคะ เอ่อตัวระดับผืนนาเนี่ยถ้าเราทำได้พยายามฝึกละตัวตนนะคะละสังโยชน์ได้เนี่ย ในแต่ละขั้นของการละสังโยชน์เนี่ยความเป็นตัวตนเราจะลดลงเรื่อยๆนะคะการเข้าถึงธรรมนะคะที่ระดับความลึกของพระธรรมเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แค่เราลดมานะระดับตัวตนได้ก็คือเราไม่พยายามทำตัวเราเอาตามความต้องการของเรานะคะไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ความเป็นใหญ่ในตัวเองมันจะลดลง นะคะระดับหนึ่งมันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็เราจะสามารถที่จะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้สามารถเชื่อ ครูผู้รู้ได้สามารถที่จะเกี่ยวข้องกับคนอื่นโดยไม่ใช้ความต้องการหรือความอยากของตัวเองเป็นหลักถ้าเราเป็นแบบนี้ได้เนี่ยในการอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ย แค่ตรงนี้เราก็ไม่มีความทุกข์จากการที่เรายึดมั่นถือมั่นในความคิดเราแล้วนะคะ ส่วนตัวมานะที่เป็นระดับตัวมโนเนี่ยตัวนั้นเนี่ยถ้าละได้ก็คือเข้าวิมุตติได้เลยนะคะคือได้วิมุตติญาณทัศนะนะคะตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวใหญ่ซึ่งเราจะต้องใช้ภาวะของการละ ความคิดก็คือละนันทินะคะไม่ให้มันเกิด ความต่อเนื่องของความคิดทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนเราสามารถเบื่อหน่ายคลายกำหนัดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะสามารถเห็นได้เลยว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเรานะคะไม่ใช่เป็นเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วสุดท้ายภาวะของการที่เราจะไปปรากฏอยู่หรือการที่เราจะเข้าสู่สภาพของอสังขตะเนี่ยจะปรากฏขึ้นค่ะ
สาธุ